ทีมงานจ้างซอเขาจะซอเอาเลิกเอาชัยกันก่อน ก่อนจะจ้อยจะซอมือสิบนิ้วขอกราบไหว้สาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษายังวัดวาอารามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ไหว้คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์พุทธนักน้ำพระแม่นางธรณีเจ้าตีเจ้าแดนเตปาอาหักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงขอกราบถวายทำความเคารพตนเจ้าเก้าเจ้าอาวาสท่านพระครูบรรพตธรรมธารีตนเจ้าเก้าเจ้าอาวาสวัดดอยตะแคง เขตตำบลสบปึงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ทีมงานจ้างซอโมเฮาเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับโอกาสความไว้วางใจจากท่านพระครูพร้อมกับป้อหนานอินคำบ้านต้นงูนนะเจ้าเป็นผู้ติดต่อประสานงานป้อหนานนี่เปิ้นโอ้คือความเมตตาความฮัก ไปเอวหาบ้านได้หลายเตื่อละห้องว่าอีน้อยอีน้อยมาซอช่วยอุ้ยกำเนอ
ครับ
อุ้ยจะมีการมีงานบ้านอุ้ยอุ้ยตึงมาเอาไผ่จะเอาจ้างซอคนบ้านเดียวกันคนแม่แตงเนี่ย
โอ้เป็นลูกเป็นหลานนะเนาะ
เจ้า
ครับขอบคุณเมตตาพี่น้องนะครับคณะสัตยาทุกท่านเนอะและช่วงนี้ก็เรียนเชิญนะครับ
เจ้า
คนเฒ่าคนแก่นะครับคุณพ่อคุณแม่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยนักศีลนักบุญนะครับพี่สาวไอ้บ่าวทุกท่านทุกคนเนอะใครเข้ามาในเขตวัดเขตวาแล้วเรียนเชิญได้นะครับ ใครจะไปให้ไปหอมทำบุญได้ที่กองอำนวยการใครจะร่วม เข้าพิธีสืบชะตากับเรียนเชิญได้นะครับ สิบนิ้วนะครับจังปีจังซอยจันทิพย์กับน้องพนีนะครับวันนี้ ขอนะครับกราบ ไหว้สาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเสื้อวัดเสื้อวา เตปาอารักษ์นะครับคุดนักน้ำพระแม่นางธรณีเจ้าตี้เจ้าแดนกุตนกุองค์เนอ ขอถวายความเคารพนะครับกราบไหว้สา
เจ้า
ครูบาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าทุกตนทุกรูปนะครับตลอดถึงภิกษุสามเณร ท่านเจ้านะครับที่ได้เดินต้าเดินทางมาถึงก็ขอกราบนิมนต์เข้าในปรำผามพิธีนะครับ กราบสวัสดีนะครับคนเฒ่าคนแก่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะครับมิตรรักนักฟังซอทุกท่านเนอ
เจ้า โอ้ อยู่เวียงได้หลายวันบ่ปอไข่หนาวบ่กองปิ้งมาแม่แตงนี่หนาวขนาดนี้แม่เฮ้ย
อ๋อบ้านเฮานี่อากาศมันเย็นเนาะ
อากาศหนาวอากาศเย็นขนาดเจ้า
โอ้เย็นนี่บะเต้าบ้านอ้ายจอมตอง
หาบ้านไอ้หนาวละนี้กะ
โอ้ บะขามป้อมประมวลแกวดนะ
โอ้ก็บักขามป้อมกับโมนไงจันติ๊บ
ขอบคุณพ่อบ้านแม่บ้านขอบคุณอปพรเฮานะครับ
เจ้า
ขอบคุณกับข้าวกับป่าเนอ จันติ๊บกับน้องพนีรับหน้าที่สอนในช่วงตอนเจ้านะครับซุ่มเสียงแห้งแหบก็ขอสุมาอภัยตุยนะครับ
เจ้าขอบคุณแม่ดาเนอะแผนกดูแลต้อนรับอย่างซอขอบคุณแม่อาลีแม่ครัวเกาตุยนะเจ้า
สวง พุทธธรรมะสังฆังสังโฆตุตังนาโสนะโมพุทธทายะสิบนิ้วจังสอขอยอมือกราบพระแก้วรัตนตานะมีตังสามประการ น้อมไว้ พุทธังสังรนังคชามิ ธัมมังสังรนังคชามิ สังฆังสังรนังคชามิพุทธานุสติธัมมานุสติ สังฆานุสติคุณอิงมินาสักกังเรนะอภิปูชยมะยุกไว้ตีสูงพุทธทะคุณธรรมมะคุณสังฆคุณขอเทิดทูนกราบน้อม
ยินดีต้อนรับเนอะเจ้าเนอะนักศีลนักบุญทุกท่านนะเจ้าเข้ามาแอวตั้งในวัดเทฟังซอ
พุทธธรรมะสังฆังสังโฆอิติปิโสขนะโมหัวใจ ตัวห้องไอ้จะขอไว้เสือวางเสือวัด ตนมีสักนางหัวฟกนางรักษาไว้เทวบุตรนะไว้เตงวดาเฮอมางรักษางามอิงปีน้องพุทธังธรรมะสังฆังสังโฆอิติปิโสงขอมางปกป้องยิงกะลายเปิ้นมาใจกะต้อมเปิ้นมาคู่เข่าไว้ เอา หมดใส่เออมันนะเป่งว่างเป็นมังกาละงาดำแดงบ่มาสุนวัดดอยนาตะแหงจะมีงานบุญใดทานุบำรุงมาเกิดละมาตามสายขอคือมันงาม หมดใสสว่าง นี้ละนอ จะปาน
เป็นเตื้อแรกครั้งแรกในเจ้าทีมงานจ้างซอเฮาได้มากู้เตือนนี่ก็เป็นทีมงานปี้วิไลชัยประการมาประจำนะเจ้า
งอ วัน กุศลผลบุญก็ยังกู้สิ่งขอมันได้ลิงได้ลายมาหาฟุงตายกและตังนีกังลังลายการมางสุปเปิงตาคามมาพี่น้องบ้านก็อยากกินหิมแม่แต่งแม่งริมจะตอนรับมาทุกท่าน นี้ละนอแจ้งซอยกมือยอกราบน้อง ครับเรียนเชิญเนอ
สวัสดีเจ้าโหน่าจะหมู่หอมเจกันนะ
สวัสดีนะครับ ไผ่
เปื้อนกันเปื้อนกัน
มีคนคบตัวอยู่อี
โอ้มีค่ะ นาย ทีมงานแจ้งซอจั๋นติ๊บพรรณีขอกราบสวัสดีตอนรับปีใหม่ มังกรทองมาโรงงูใหญ่คิดสิ่งใดสมปรารถนา โอ้ยตะ
โอ้ต้อนรับปีใหม่เนาะ
เจ้า เจ้าเฮยสวัสดีปีใหม่ปีมังกรทองร่ำรวยเข้าของเงินทองสิ่งทรัพย์มีคนเมตตาขอให้มีคนฮัก Merry Christmas and Happy New Year จะขอปัดภัยจะขอปัดเคราะห์ ปีเทาะเงินลัดเลาะไปเหีย จะขอ Happy New Year มีคนเอื้อเฟื้อเงินมีเหลือใจ
ส่งท้ายปีกระต่ายต้อนรับปีมะโรงงูใหญ่เนาะ
เจ้าสวัสดีพี่น้องบ้านเราเนอะพี่น้องป่ายางนะเจ้าท่านครูบาบรรพตก็มาละ
เจ้า
วัดปางยางพุ่น จะจวนป้อเจ้ามา ตำได้ศรัทธาสาธุชนใจบริสุทธิ์นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จันติพานีจะขอยกยอยงขอเอาอานิสงส์ตัวคงเขตฟ้า ทำบุญนยอมได้รับผลบุญคือเป็นเครื่องหนุนส่งไปตั้งนาแม้เข้าตกดินละมันบะหอนเป็นยาคะแนนตักใจกา ลงทุนทรัพย์ไปไหนนี่มันบ่หายวายวอดทรัพย์ไปนอกมันโหเสียงหายสูญทำบุญยอมได้รับผลบุญขอขอบพระคุณพี่น้องเจ้าบ้าน มีงานลักกะยังบ่ปอเอาแจ้งซอมาซอมาห้ำนี่ละนอทีมงานแจ้งซอสวัสดีพี่น้อ
ครับต้อนรับพี่น้องเน้อนักศีลนักบุญนะครับ
ง เจ้า
ต้อนรับพี่น้องที่เป็นมาเลี้ยงโรงทานตัว
เจ้าวันนั้นบ้านใหม่สัปยางเขาก็ปะกันรอพี่น้องบ้านเรา
เจ้า
นายมอนท่านมาทำบุญเป็นมงคลชีวิตไปทั่วสารทิศจะมีมิตรติดตามทำสิ่งใดจะสำเร็จทุกยามอุปสรรคขวากหนามหมู่มานบักไก จะได้มีโชคมีใจส่งใต้ปีเก่าจะต้อนรับปีใหม่ นี่ละนอน้องละนา
โอ้ขอสวัสดีนะครับพี่น้องที่ดูไลฟ์สดใน TikTok สามร้อยสี่สิบเจ็ดท่าน
เจ้า โอ้แล้วพ่ออย่ามาเขาไปก่อนเนี่ย
มากินลงทานแพ้กันมาตอนน่ะ
โอ้อย่างอย่างมาเลี้ยงลำเหลือ
เทิง ปังรงคายาปังระมังอังราภาความบะมีงิงโรคาเป็นลาภอันประเสริฐครูบาบรรพตได้ทำบุญนาวันเกิดวันดีงีลำเลิศครบห้าสิบหกปี
โอ้เลขมงคลเลขงามแต่ไอ้ตา
อันโมดเลขโมนี่นะ
อย่างโห
ตีไว้อังรงคายาปังระมังอังราภาความบะมีงิงโรคาเป็นลาภอันประเสริฐผู้บางวันพดทำบุญนาวันเกิดวันดีประเสริฐวันนี้เป็นวันดา สัตว์หาปะกันมางาจนมุดตึงบาวางตายกกะไลตางายีกา เรียนเจิญพี่น้องเอาอาจะได้สืบชะตากับครูบาตอนเจ้า จะส่งให้ปีเก่าว่าตอนรับมาปีใหม่เฮอมีโชคมีใจมากมายมหาศาล นะ เจ้า เฮอปนความโศกเศร้า มอง
วันนี้เป็นวันดีและสีใสล้ำเลิศทำบุญวันเกิดห้าสิบหกปีท่านพระครูบรรพตธรรมธารีจันติพานีจะขอยกมือไหวสิบนิ้วแจ้งซอจะยกขึ้นวันตาต่างดวงบุหามาลาดอกไม้ ละนะ
ต่างดวงบุพากะเมื่อลังดอกไม้กะขอยกมือไว้ขอไปมือสา สิบนิ้วยกมือวันตาสั่งข้างคูบางตุนเก่งตนเท่า วันนี้ซึ่งเป็นวันดีจันทิพพันนีมาส่องตอนเจ้า สิบนิ้วยกมือขึ้นเก่าสวัสดีเจ้านะพี่น้องกูคน
เจ้า
เปิ้นกับพอมาใจกันนะปูลุงแม่ป้าเปิ้นก็ว่างามืดฟ้ามันปามางาตอยฝนจะของตอนรับนะพี่น้องกู้คนนะก้าในยต่ำบนนะโซเปิงตาคำเรียนเจิญพี่น้องแอวงาจะลำดับลำดาได้ตอนรับเปิ้นนำ
เจ้าวันนี้คนหลาย
จีมละนอ
ยันติปพันธ์นี้ละเป็นแผนกตอนรับบัตเตือบัตตันนาใดตากะเตือบัตตันนาใดถามสวัสดีเจ้าภาคเปิ้นมาเลี้ยงโรงทานกับพี่น้องตาคำกับพี่น้องบ้านไร่ ปากันกับมาลอดมาถึงเขตตำบลซบเปิงบ้านน้อยบ้านใหญ่ ฮดแถวสหกรณ์หุ่งใหม่กับพี่น้องบ้านไร่ห้อยบง
มาแผ่วบ้านจางต้นลุงว่าเนาะ
เจ้า
ปางไม่แดงก็มา
กับเปิ้นว่าของอย่างอีตึงบะแจ้งกะเจ้าว่ากับเปิ้นว่ามืดฟ้าป้ามาต้อยฝนพี่น้องอาตาคำมาพี่น้องอาห้อยบงป้ากันมาร่วมกันกึดกันสั่งพี่น้องอาแม่ลิมมาพี่น้องแม่แตงอาแผ่วพี่น้องเมืองแกนพี่น้องบ้านจาง ละนะ
ตึงบ่าวางบางแกนะตึงบ่าวางบานจ้างกับพี่น้องอะไรลำมาบำรุงอุดหนุนนะมาแผ่วงาเมืองคือต้นลุงเปิ้นมางาเงาบุญนะตึงแก่งตึงเผาบ้านนาปางห้างปางม่วงโซเปิงได้ยามาตึงตึงคนหนุ่มมาคนเท่า จะตอนรับกับพี่น้องตอนเจ้าจับบางห้องมาเลี้ยงเข้าโรงพัก
เจ้าภาพโรงทานก็มาถึงแล้ว
ตึงบอกว่างาผามอนนะพี่น้องแม่หลอดนักใบยานักบอดตึงป้อน้อยป้อนานจะของตอนรับนะพี่น้องต้นลานนาดอนเจียงแม่แหลบบ้านกว้าง บ้านร้องบักไก่สหกรณ์ได้สละเข้าของมาช่วยตุ้มช่วยกำ
สวัสดีเจ้า
จีม ละนอ
ได้สละเข้าของมาช่วยกันกึดกันสร้างละพี่น้องเจ้าบ้านมาเอาบุญกุศลจันทิพันนี้จะขอขอบพระคุณศรัทธาหน้าบุญคนเฒ่าคนแก่เปิ้นว่าพระน้อยตีกองมองเสิงดังตะตุเปิงเข้ากับเสียงเสกลับสวัสดีคนเฒ่าคนแก่ปากันมาเว ทำบุญ กะจะลอนนักกินเข้ากับบักเออจางปากลากันมาเปียปูใบปูนจันทิพันนี่จะขอขอบพระคุณสถานะบุญตึงป้อลุงแม่ป่าสุตินังวัตเมตานังกลายเป็นสะเป้าคำน้ำขึ้นสู่ฟ้า
ขอบคุณครับ
หันละนอ
หัวกินครัวตานา นามขึ้นอาจารย์ฟ้าเทวบุตรเทวดาสองหุงเลงหันเตปางางรักปิสักขีพยานขอยกมือสั่นพระสงฆ์องค์เจ้า สิบนิ้วจ้างปิงจ้างซอขอยกมือยอเฮาจะไว้ตอนเจ้ากลับมาไหว้สาครูบางอาจารย์เจ้าให้จะไว้กู้ตนนากู
เจ้า
สิบนิ้วจ้างสองขอขังราวะผู้บางสังฆะเจ้าคณะสงฆ์วันยอดยิ่งมหามิ่งมงคลยกมือประนมไว้พระสงฆ์องค์เจ้า ทำความเคารพมาจนหมดนะครูบาบรรพตได้เป็นต้นเป็นเก่า จีม ละนอ
ไหวพระครูบรรพตธรรมธารีจันติพันนีวันนี้มาซอถวายนาบุญนาแจ้งซอกันตึงหญิงและใจ ได้มาซอถวายครั้งนี้ปิดยันละต้องมาตั้งเมื่อกะตะวาเปิ้นมาปิดยันละนามาตั้งเมื่อกะตะกีติดต่อแจ้งซอติดต่อแจ้งปีจันติพันนีย้อยงาน
ขอบคุณพ่อนานอินคำนะครับ ตระกูลคำคม
ป้อนานอินคำได้โทรไปติดต่อแจ้งโซลอลอละได้มานั่งกลางพามเอาใจละพี่น้องคนฟังป้อนานอินคำได้ติดต่อประสานเปิ้นตึงมาเอาไผ่จะเอาลูกเอาหลานเอาจันทิพานีมานั่งถามฮับใจ
เจ้า อาศัยมันอู้ง่ายแต่เนาะ
อันละนอ
มาจ้างซองเปิ้นหานักคุยนางเปิ้นเจ้าจ้างซองหมู่เฮาว่าขอเป็นลูกเป็นหลานวันนี้ไงพี่น้องมีกินมีตานเปิ้นได้พอมาใจกันนะตึงเกตึงเท่าเปิ้นบอกว่างานขิงงานหาเพราะว่าศรัทธามาเป็นกันนะเป็นเก้าจันติพันนี้นะขอเป็นลูกเป็นเต้าว่าคนแก่แก่คนเฒ่ามา
เจ้า
งาป้อนันอินคำนะเป็นคนนะติดต่อเอางาจ้างซอกับมานั่งกลางหามพันนี้จันติพอผูกมิตรนะสัมพันธ์เป็นลูกนะเป็นหลานนะเมื่อมาซอบานนี้จาดแล้วได้ตานตีนกากระถึงได้พาฐานะปิกมาซอปีนี้
เจ้า
จีม ละนอ
เอาบะหมี่หน้าบุญนะตึงบ่ได้มาปะบะหมี่กิจธุระตึงบ่ได้หันกันวัดดอยตะแคงบะหมี่กันบะหมี่ง บัดได้มาหันกับสัทธาพี่น้อง จ้างบัดตายคำงาหน้าบุญป่านนี้มันบัดตายคำคองจันทิพย์พันนี้ก็เมาคืนคนลองล่องตะวันน้องก็ไปสอลำปาง
วันนี้ปิกมาบ้านเฮาเนาะ
เจ้าบะมีหน้าบุญนะตึงบัดได้มาปะบะมีกิ๊ก
เจ้าไอ้กะ สดใจและเสียงอ่ะ
ตึงบัดได้หันกันกันละบะเปื้อบุญกินนะบุญตานบัดได้มาหันนะกับพี่น้องแก้วบันบะมีหน้าบุญนะกันแล้ววาสนาจักจุงนำปามาซอบ้านแหมครั้ง
โอ้มันไม่ได้หันบ้านดอกเก่าเมินแล้วเนาะ
<laughs> ซอใกล้บ้านตัวเก่ากับพี่บ้านอย่าเตื้องนี่แม่เฮ้ย
มาซอบ้านนะแม่แต่งมันนะยังมาม้วนแปลงสันนะปันส่วนเปิ้นเงากันนะเป็นกันวันนี้ผามซอมันยังมางามเปิ้นนะแปลงผามบางเฮงเดือดร้อน
โอหมอ
ตังบนนะเปิ้นแปลงอลังคาสมมุงคางเดชตึงนะบะซองงาหัวผามเปิ้นสมาตั้งบ้องมันอะยังมาเปิงกับอีน้องพันนี้
อ๋อแต่กะเจ้า
โอ้ยังปีเตผามมันได้มาไงอะหรอ
<laughs> มันมาหาหน้ากัน
เปิ้นก็เป็นอาพามโซกังเอาไว้ในวัดนะเฮาจะได้ยาตอนรับให้จะไปยาฟังนี่บ่ว่างาแม่ห้างสาวน้อยสาวจีจันติบมาพันนิ่งเป็นแผนกรับตอน จะตอนรับงานวัดงานวาก็คณะศรัทธาจะห้ามปีห้ามน้อง
เจ้า
ก็เตื้อผามซ้อมมาตรฐานเพื่อมีนอกพุ่น
อ๋อ
ละเนาะ
ปีนี้เอาอาบซอเอานาไว้ในวัดสอนแล้วรู้ตั้งตักกับพี่น้องเตียวไก่บ่ว่าไผ่มาบ่ว่าไผ่ไปเจิญตามสบายเจิญตามสะดวกมาวันนี้ละไอจะกินละบะยังเปิ้นยกเป็นลังเอามาเป็นขวดมีตึงอะอย่างฟองละมีตึงอย่างปวกก็นานจะยกมาตอนแล
ครับโอ้เอามาพวกก่อนสี่โมงพวกก่อน
เจ้า
เอามาเจ้าบ่ได้
อย่าเนาะ
จังปีใจเขาบ่ตั้ง
อ๋อ หันขวดมาได้กระใจบัดตั้งแล้วนี้
บ่แจ๊ดนะกะ วันนี้สาวทรงสมมาได้
ลวดขอขอบคุณนะกลุ่มแม่บ้านสตรีบริการจัดดีละตึงลาบตึงเก่งละเปิ้นจุ้ยกันจัดละเปิ้นจุ้ยกันแกงหัวแม่มือจนป้อแดงป่านลึงมีฮานาซาปะมีฮานาซาปันของกินล้ำล้ำกินหมดละหมดลึง
โอ้แม่บ้านเพื่อช่วยกันนะครับ
จี
ม
มันอย่างมาเหมาะเตเต
ลาบหมูลาบควายพอใส่กันนะหมดลึงหัวแม่มือแดงปะลึงตึงบ่มีงี้ปัญหาของขอบคุณกับแม่บ้านนาเตกามีงานนะปอยดามาช่วยกันนะจ้าเจ้าได้ยาตอนรับทำอาหารการกินตึงบ้านก็อยากกินหิมมาตึงหนุ่มมาตึงเทา ขอบคุณตั้งแม่คอเก่ารับดึกลูกเจ้ามาหนึ่งเข้าเป่าฟ้า
สุดยอดแม่ครัวเก้าแม่อาลีนะไอเนอร์
ขนาดแกงไก่ปัญยังใส่บ่ฟักนะเฮาได้ตักนะขอบคุณนะหลายหลายก็ของกินเมื่อเจ้าก่อนไง ลาบควายเอาจนเป็นยางติวติวสีกย่อลงปกหกย่อลงเอ็มเอาหัวแม่มือแดงเสียกูก้อยกูนิ้ว
ฮัลโหล อัลโหลโหลเขาท่าแต่ไอแต่
จีม ละนอ
เอาว่าแม่มือแดงกะเตียกูก้อยกูนิ้วว่าเอาเป็นยางติวติวเอาแบบคมคมมันอย่างมาเปิงปอยถูกรสนิยมมาเปิ้นวันลาบคมคมลาบสู่ตอนเจ้าจะขอขอบคุณนะกลุ่มแม่บ้านสตรีบริการจัดดีเปิ้นรับดึกลูกเจ้าลูกมาตีสี่ปากันนะหนึ่งเข้าลาบสู่หมู่เฮากูคอน
ลูกมาตีสี่มาลาบ
เจ้า
ก็ได้ลูกมาเหี่ยวแล้วปิ๊กไปรับ
โอ้ไปได้จะได้บัตรตันปอยอะกะไอ้ไปได้กี่เข้าอะกะ ได้กี่ไก่ทอดกัดแม่มันไหลวะ กินพริกละมันก็ห้องตึงเผ็ดกินผักละขี้เล็กละมันก็ห้องตึงขมขอบคุณนะป้อป้านะแม่บ้านกู้คนยกมาตั้งบนเลี้ยงคนฟังตัวห้องสี่ย่อลงปกกันหกตับลงแอมผักป้อมผักเปมตึงบ่เอาตึกตะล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 ะ
อ๋อ มักแสว จี
ใช่กินก้าจิม
เรื่องเรื่องอาหารการกินตึงบ่เฮืองโบกพ้องกะสะทางปีน้องเปิ้นเอากันนะเป็นกันบ้านแผ่นดินทองบ้านแผ่นดินธรรมวัดดอยนะตักแห่งกินตันยิ่งใหญ่ ไปนิมนต์สั่งข้างพระสงฆ์งานมงคลนะบาแจ้งเรื่องง่ายง่ายได้ไปนิมนต์ตึงตนน้อยตนใหญ่เปิ้นจะได้ทำกันนะที่งาน
เจ้า เมื่อเจ้านี่จะมีพิธีศาสนาถ้าเริ่มแล้วก็บอกยังซอเด้อ
เปิ้นได้ไปงานนิมนต์ครูบางสังฆะเพื่อมีใจยะมงคลดิษฐีเพราะวันนี้ซ้ำเป็นวันดีจันติมาพันนี้เป็นพระเนกรับตน ท่านเจ้าจะทำบุญวันเกิดวันดีประเสริฐตึงบ่ได้เดือดร้อน จี ละนอ
วันนี้เป็นวันดีละสีใสละปัสสาวะวันมาพุทธเจ้าเจตละพญา พี่น้องมูลศรัทธาเปิ้น ปากันมาได้กินใหญ่ต้านใหญ่ พริกเผ็ดละมันมีเมืองเหนือละเปิ้นว่าเกลือเค็มละมันมีเมืองไตจะทำพิธีช่วงตอนเจ้าซะเป็นพิธีใหญ่เฮาจะยกมือไหว งามงาม
ครับตอนนี้รถนะครับรับส่งพระคุณเจ้าก็โอ้กำลังเดินทางเข้ามาระวังรถกับเตอเนอร์นะครับ
กะที่ไหนมันสั่งเฮามาจุยกันจะกะกันจะหล่อนมันนักละเฮามาจุยกันแหมพิธีใหญ่เป็นพิธีสำคัญเชิญคนฟังกับพี่น้องเจ้าบ้านสำหรับบ่เมื่อไงละเปิ้นจะสืบจะตาเจิญในศาลาเตอคนฟังลุ่มหาน พิธีมีตึก
จะได้สืบมาเจอแต่ก็หึงมันเหมาะก็เป็นพยเป็นข้อจะสะดองอาถอยหนีเลือกกะตึงมายามก็งะตึงลิงจันติบมาพันนิงเขาจะยกมือไว้จะช่วยกันปัดเคาะช่วยกันปัดแนมเขาจะตึงยามมาเข้ามางะปีใหม่
เจ้า
วันนี้ได้กินใหญ่ตั้นใหญ่จะปัดข้องปัดพายตึง
ช่วยกันเนาะไอ้เนาะก่อนจะสืบจะตา
มันจะสืบนะจะต่างก่อนจะหึงมันเหมาะก็เป็นพยเป็นเคาะอย่าได้มางะก่อกวนคือมันไม่นะไปตุยใส่นวลอย่าได้อย่ามากวนเขาอย่าได้อย่ามาคองตกลงแกงซอยย้อยลงแกงจางกิ้งลงผาอาบนางไหลลงแกงจาง จีม ละนอ
งานฉลองพัดยศละกันจะเออมันหมอกะเจ้าจะขอปัดเคาะเฮินลักเลาะคอยหนีอมธรรมะบ่ว่าอมมาธรรมมีเคาะบัดดีเคาะปีหลังเดือนเก่าตกใส่น้ำกะขอฮือมันไหล ตกใส่ไฟไหม้ไปเป็นเต้าเคาะปีหลังกะจะนั่งเดือนเก่าปัดใส่เต้าไหม้ไปโตยไฟ
ครับโอ้ แถมวันเดียวแล้วกันเนาะ จะปีใหม่ละ
เป็นการเป็นงานละกันจะเฮือมันเหมาะกะเจ้าจะขอปัดเคาะเฮือตกไปไก่ไก่สะปะเป็นเคาะกะเสนียดยันไหลให้ยันอันตรายอย่าได้มารอท่าเคาะมาแย่งเคาะมาเตียวเคาะมาแก้วเคาะมากินเคาะมาตั้งดินเคาะบินบนฟ้า ฮัลละน้อง
ก็จันติมาพันนี้มาช่วยกันนะปัด เพราะกับเวลาสัมเหมาะพอจะสิบโมงไปของเรียนเจิญนะพี่น้องยิ่งใจเข้าไปตั้งในพิธีเริ่มตอนเจ้ากำเดียวจะได้ปงวางกำตึงบ่าวางปีกลางปีเล็กปีเก้าจะได้ยังเรียนเจิญนะตึงหนุ่มตึงเท่าเข้าทำพิธีต้อง
พิธีจะเริ่มแล้วนะเจ้า
ว่าจะของเรียนเจิญตึงหนุ่มตึงเท่าพี่น้องบ้านเฮามากันจัดลายเรียนเจิญนะเข้าไปตึงในตึงยิงตึงใจตึงหนุ่มมาตึงเท่าเจิญเปิ้นได้ไปไว้ไปสากร่วมสืบชะตากับครูบาตอนเจ้า จีมและนำบทนี้ขอเลย วางกรรมเพราะพิธีการตั้งในจะเริ่มแล้ว เสียงละเป็นว่า ครับช่วงนี้นะครับทางคณะกรรมการนะครับเพิ่นบอกว่าขอตั้งเวทีซอเฮายุติกันใจเสียงสักกำนะครับช่วงนี้ก็ลวดขอเรียนเชิญเนอร์
เจ้า
นักศิลป์นักบุญทุกท่านนะครับเข้าไปร่วมพิธีตั้งในนะครับ ได้สืบโหราชะตานะครับ ร่วมกันนะครับเรียนเชิญนะครับ